สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกจะพาเด็กๆ มาปั๊มแป้งโดเป็นรูปการ์ตูน เราจะเริ่มจากหัวใจสีเหลืองก่อนนะคะ
Yellow.
สีเหลือง
ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ ปลาฉลามมีเขี้ยวแสนคม ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน มีพ่อมีแม่สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอัน
ฉันคือการ์ตูนสีเหลือง
เข้าใกล้มันอยู่ใน ทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ ปลา
เราจะใช้หัวใจสีน้ำเงิน
เขี้ยวแสนคม ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน
Blue.
มีพ่อมีแม่สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ
สีน้ำเงิน
ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้
ฉันคือการ์ตูนสีน้ำเงิน
ทะเลเป็นบ้านของมัน รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ ปลาฉลาม
เราจะใช้หัวใจสีฟ้า
ไม่กินขนมกินปลาทุกวัน
Light blue.
สีฟ้า
มีพ่อมีแม่สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ ปลาฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันอันตรายอย่าเข้าใกล้มัน อยู่ในทะเล
ฉันคือการ์ตูนสีฟ้า
รีบหนีให้ทันมันจะกัดฉับฉับ ปลาฉลามมีเขี้ยวแสนคม ไม่
เราจะใช้หัวใจสีแดง
กินปลาทุกวัน
Red.
มีพ่อมีแม่สนุกสุขสันต์ว่ายน้ำเล่นกันว่ายฉับฉับฉับ
สีแดง
ฉันคือการ์ตูนสีแดง เราจะใช้หัวใจสีชมพู
กาบกาบก
Pink.
สีชมพู
าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
ฉันคือการ์ตูนสีชมพู
กาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
เราจะใช้หัวใจสีม่วง
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในค
Purple.
สีม่วง
ู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบ
ฉันคือการ์ตูนสีม่วง
อาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ
เราจะใช้หัวใจสีเขียว
เป็ดอาบน้ำในค
Green.
ู ตาก็จ้องแลดู
สีเขียว
เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแล
ฉันคือการ์ตูนสีเขียว
เพราะในคูมีหอยปูปลา
เหลือหัวใจสีส้มดวงสุดท้ายแล้วสิคะ
Orange.
สีส้ม
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน ลูกร้องเจี๊ยบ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 แม่ก็เรียกมาคุยดิน
ฉันคือการ์ตูนสีส้ม
กินตามภาษาไก่เออ
เสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆ สุดยอดไปเลยค่ะ คลิปนี้เราก็ได้การ์ตูนทั้งหมด แปด ตัว แปด สี ไว้คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุยดิน